โอมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนหนูเห็นพี่ๆเขาเก็บมาหลอดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเก็บ เขาเก็บมาหลอดกันกี่คน ปากก้อยปากก้อยเสร็จทุสายเนาะ เสร็จทุสายชี้อ่ะเชื่อละ เออเดี๋ยวกันถอดแล้วเสร็จกี่นี่นะ หมอลี่ จะบอกแล้วนะว่าแล้วภาษาอะ แล้วก็หมอลี่ พี่เขาอยู่นู่นข้างบนนู่น อยู่ตรงนู้นอ่ะ คนเดี๋ยวเราเราเรากินนี่
อาสาชีดาโดทุเน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง
ต้องเอาลูกแดงๆนะ
เปรี้ยวโอ้พี่สวัสดีค่ะ พี่โน้ตกันนึ นะพูดแบบ
ยายไม่ได้ยิน
อ๋อ
ลูกแดงๆ
โน้ตเดินกันนึ
对，
โน้ตเดินกันนึ
真的我在哪明白？
อันนี้เป็นนี่เลยไร
嗯，
โอ้
没提就不记得，
ยายเขาอายุร้อยปีแล้วนะร้อยกว่าปีแล้ว
那在这
เออ
น่าจะร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
แล้วจ้ากว่าตาพูดจะ
เนี่ย นั่นนี่เพื่อนนี่เลยแหละ
啊，
นั่นนี่เพื่อนนี่เลยแหละ
就你这个人在你里，
ร้อยห้าปีแล้ว
嗯嗯
อืม
嗯
หนูโอพี่ตึกกันนึ
嗯，我这个来了，
หนูพ่อหนูลีมะ
不会起来叫不来，
อ๋อ
嗯，为了绿个跑不开跑快开始来哩，
อืม
不为了跑不开跑快开始来哩，
อื
嗯，
ม
我这个在
ญาติพี่น้องเสียหมดแล้ว
在跑跑，嗯
เหลือเหลือคนเดียว
嗯，
หนูหนูพ่อหนูลีมะ
啊，
หนูพ่อหนูลีมะ
在哪个啊？
พ่อลี หนูพ่อหนูลี
破呢？
เออ
嗯，
หนูเอาโอเดน่า
这破呢，我在在这个了是的呢，
อ๋อ
还给了我的肉的，
ลูกอยู่ข้างล่างนะคะแต่ว่ายายอยู่ที่นี่คนเดียวนะคะ
嗯嗯
อืม
อายุร้อยห้าปีอู้ดู
这破外国的我肉落去，啊，我给钱破不给家里心里，嗯，
อืม อืม
啊，把个带到的嘛，带到那里的，嗯嗯嗯
สเบนี่
嗯，那你这时间哪弄了？
这是有了买好啥？
弄没有事
嗯，
啊，
来哈巴快快。
嗯，几年吧，
อืม
弄了这几年弄这，嗯
เออตาเหือไอ้
嗯，看，
มุชุเปอร์เนาะ
这哪个？
ตาบลื้อ ตาบลื้อ
嗯
ตาตาบลื้อ
嗯
这个ตาบลื้อนะตาที
嗯
ตาบลื้อเออตา
嗯，啊，W 在破，你不你破，你不你吧，我就给我搞考，
เออ เออ
嗯嗯
ตาบลื้อ
嗯，
ยายไม่ค่อยได้ยินนะคะต้องพูดเสียงดังๆค่ะ
อืม
โอ้ตาบลื้อเนาะ
啊，
เออ
你对了那个了解，
โอ้โอ้แค่เหรอ
啊，嗯，这叫啥么？啊，我太熟了，嗯
เออเออเอาเนาะโอ้เจ๋
嗯，
ค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราขอล่ำลาด้วยบรรยากาศดูน้องๆเขาเก็บ มาหลอดนะคะ
你个跑步跑过，
อัพพอมือ
啊跑步啊，
เออ
嗯，啊跑步跑完没呢，
มือเกินเนาะ
没呢啊，
เออ
嗯，那个嘛。